สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มองโลกแบบวิกรมนั้นวันนี้จะนำเรื่องของเศรษฐกิจอินเดีย มาเสนอทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับว่าอนาคตของการเติบโตของประเทศทุกๆประเทศในโลกนี้นั้น ดูที่เปอร์เซ็นต์การเติบโตของ จี ดี พี นั้นเป็นอย่างไร อย่างกับประเทศจีนนั้นสูงสุดถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถัวเฉลี่ยนั้น เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อินเดียวันนี้แค่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อนาคตของอินเดียนั้นยิ่งใหญ่มาก ผมเชื่อนะครับว่าการที่เรามองโอกาสของที่หนึ่งที่ใด ไม่ว่าเราจะขายสินค้าไปที่นั่น หรือจะไปลงทุนที่นั่น ต้องดู จี ดี พี ครับ จี ดี พี นั้นมันเป็นดัชนีที่จะวัด นะครับ เหมือนเป็นประหลอดที่จะวัดสุขภาพเราว่าเป็นยังไง จี ดี พี ของอินเดียถ้ามีผู้นำที่ดีๆ ผมเชื่อนะครับว่า จี ดี พี สามารถคูณด้วย สอง เท่าของวันนี้ครับ บังกะลอนั้นปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ตอนนั้นที่ผมไป ผมก็เห็นนะครับ สิ่งก่อสร้างกำลังเกิดขึ้น ด้วย สถาบันต่างๆ ต่างชาติไปลงทุนที่บังกะลอ บังกะลอก็กลายเป็นศูนย์กลางซอฟต์แวร์ของโลกไปเลยทีเดียว บริษัทที่ชื่อว่า Texas Instruments นั้นได้ไปลงทุนในอินเดีย ตั้งศูนย์วิจัยที่ในอินเดียตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก นานมาแล้วนะครับ ที่บริษัทอเมริกันเข้าไปที่อินเดียที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อินเดียกลายเป็นสถานที่ที่ทำในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เติบโตมากที่สุดของโลกเลยทีเดียว จนนำไปสู่ในเรื่องของ วาย ทู เค ในปี สองพัน นะครับว่าทุกคนนั้นกลัวว่าโลกเราจะมีปัญหา โลกเราจะถึงวาระสุดท้าย ปรากฏว่าทุกคนนั้นก็นำบังกะลอไปเป็นศูนย์เก็บข้อมูล เรียกว่า backup ข้อมูลของทั้งโลก เพราะว่าบังกะลอมีความสามารถในเรื่องของคอมพิวเตอร์ ดูสิครับว่าทำไมโลกมองอินเดียเป็นในลักษณะแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่าศักยภาพของคน นโยบายของรัฐบาลของอินเดียที่มีกับในเมืองบังกะลอนั่นเอง ฉะนั้นอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ได้เกิดขึ้น และก็นำไปสู่การที่เขาเรียกว่า outsource ครับ คือการจ้างให้คนอื่นมาทำแทน outsource ในอินเดียนั้นถือว่าเป็นอุตสาหกรรมหรือเป็นธุรกิจใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับ อเมริกันมีวิธีที่จะลดต้นทุนของตัวเองด้วยการที่จะให้อินเดียนั้นเป็นคนรับสายนะครับ เป็นคนตอบสายโทรศัพท์ต่างๆ เป็นคนรายงานผลต่างๆ จึงไม่แปลกเลยนะครับว่า อเมริกันนั้นไปช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของอินเดียอย่างมาก อินเดียกลายเป็นศูนย์กลางของคนที่เรียกว่า outsource เพราะว่าวันนี้มีคนที่ทำงานในตรงนี้ถึง สองจุดแปด ล้านคนเลยทีเดียว วันนี้ประเทศต่างๆนะครับที่มีแรงงานที่มันราคาแพงขึ้น เช่นในยุโรปนั้น ผมเชื่อเหลือเกินว่ากำลังจะก้าวเข้าไปสู่การใช้อินเดียมาทำงาน เช่นที่อเมริกันทำมาหลายสิบปีที่ผ่านมา นั่นก็คือส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจของอินเดีย ขอบพระคุณทุกท่านครับ เราต้องไปคุยกันต่อในคราวหน้าแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ